สวัสดีครับ พบกับช่องช่างตั้ม กกอกนะครับ สวัสดีครับพี่ไทบ้านนอก
สวัสดีครับอ้าย สวัสดีครับสวัสดี
ครับ ทำความ
โอ้ น้องเป้ง
ล้างรถเดี๋ยวพี่ไทย
ครับ พอดี
นี่นะครับ ล้างรถลุงนะครับ
เออ พอดีรถคุณลุงได้มีการเดินทางไป
ครับ
มุกดาหาร
ครับ
ฝนตกนะอ้าย
เออ เราก็ล้างทำความสะอาดเนาะพี่ไทย
ล้างทำความสะอาดเท่าที่
ครับ
ทำได้ให้ดีที่สุดนั่นละ
ครับ
ล้างขี้ตมขี้ฝุ่นขี้โคลนออกอ้าย
ครับ ครับ
มันก็ขี้ตมแน่แม่นหยังแน่
เออ ธรรมดาเลยเนาะ รถแล่นนำทางเนาะ
ครับผม ฝนตกก็บ่แฮงปานใดดอก แต่มันก็ขี้ตมมันฟีดมันฟุ้ง
ครับ
มาจอดไว้ก็ให้สวยงามนี่ เฮาก็
ครับ
บ่แม่นคาแค เฮาก็ดีแต่ได้ ทำได้เท่าที่เฮาพอทำได้นะ
เออ มันก็สวยอันสะอาดระดับหนึ่งนั่นล่ะพี่ไทยเอ้ย
ให้สะอาดสะอาดแน่ ครับ จักหน่อยก็ไปอยู่นะอ้าย
ครับ อันนี้ก็เป็นรถลุงนะครับ รถลุงคันก่อนคันเก่านะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นดีแม็กนะครับ นี่นะครับ พี่ไทยก็กำลังทำความสะอาดนะครับ
แต่ว่ารถคุณลุงคือรถเพิ่นใหม่อยู่แล้วเนาะ
เออ
ในการอยู่ มีความนุ่มนวล มีความนุ่มนิ่ม โอ้ย ขาด
เออ มันก็ซ้ำรถใหม่แหล้ว รถเฮาก็ออกนี่เนาะ
สุดยอดแล้ว
หว่าง 3-4 ปีนี่นะมา รถลาวกว่านี่
ครับผม
เพิ่งออกมาได้ประมาณ 3-4 ปีนะครับ รถลุงนะครับ ดีแม็กนะครับ ตรงนี้นะครับ บ้านพี่ไทยก็อยู่ตรงนี้นะครับ บ้านพี่ไทบ้านนอกนะครับ เราก็ให้พี่ไทบ้านนอกอยู่นะครับ
ครับ
มันดีนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ มันจะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ นี่นะครับ ขอรีวิวบ้านพี่ไทบ้านนอกให้ดูหน่อยนะครับ ครับ รีวิวให้ดูนะครับ บ้านพี่ไทบ้านนอกนะครับ นี่ครับ น้ำในสะดวกนะครับ ของเรานะครับ นี่ก๊อกน้ำนะทุกจุดนะครับ นี่นะครับ บ้านพี่ไทบ้านนอกนะครับ มีแบตมีเบิร์ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ นี่นะครับ แบตนะครับ นี่นะครับ บ้านพี่ไทบ้านนอกเด้อนะครับ โอ้ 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 นี่นะครับ ไทบ้านนอกเด้อนะครับ นี่ครับ มีพัดลมมีอะไรเรียบร้อยนะครับ ด้านในก็ปูด้วยลำแพนนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ บ่มีป่องบ่มีฮูเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่แบบบ้านๆนะครับ อยู่แบบบ้านๆนะครับ นี่ครับ วิถีชีวิตของพี่ไทบ้านนอกนะครับ นี่นะครับ มีกระติบข้าว มีกระยังพี่น้องเอ้ย มีหม้อนึ่ง มีหวด มีมวย นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ อยู่แบบสบายนะครับ อยู่แบบบ้านๆนะครับ นี่ สำหรับพี่ไทยนะครับ นี่ครับ เสื้อเพิ่นก็มีเบิดนะครับ นี่นะ สีส้มอ่องตองพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ บ้านหลังนี้ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเอาหินโรยนะครับ แบบง่ายๆนะครับ นี่ครับ มีผ้ายางดำนะครับ หุ้ม นี่นะครับ อยู่แบบสบายๆนะครับ นี่ ผ้ายางตัวนี้เราจะกันน้ำด้วยนะครับ นี่ นี่นะครับ ของพี่ไทบ้านนอกนะครับ นี่ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นมีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นลำแพนนี่นะครับ อยู่คือคนสมัยก่อนนะแม่พี่น้องนี่นะครับ บ้านหลังนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ 2 เมตร 50 คูณ ตัวนี้นะ 2 เมตร 50 นะครับ รวมระเบียงอีกเมตร 50 นะครับ เป็น 4 เมตรนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ นี่นะครับ บ่าวพี่ไทบ้านนอกกำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ครับ โอ้ พี่ไทบ้านนอกเป็นคนขยันนะครับ พี่ไทบ้านนอกนะครับ เพิ่นอยู่ซื่อๆบ่เป็นเด้อ พี่ไทบ้านนอก
เฮ็ดไปซะละอ้ายเอ้ย เราเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป
เราค่ะคนขยันนะครับ พี่ไทบ้านนอกนะครับ อันนี้ก็ล้างรถให้คุณลุงอยู่นะครับ นี่นะครับ
ก็ไปมื้อนี้ก็เสร็จภารกิจจากพุ้นก็
โอ้ เสร็จจากพุ้นจัง
เที่ยงบ่ายโมงละ
โอ้ มาเนาะ ไปมุกก็ไกลได้พี่ไทยเอ้ย แม่น 100 โลบ่เนาะ
ครับผม
ไปกลับก็ 200 โล 200 โลนะครับ
ครับ
บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไกลเด้อ ไกลกว่าสกลอีกเด้อครับ
เออ แม่น ไกลกว่าสกล
สกลมัน 30 โลเนาะพี่ไทย ครับ 30 40 เนาะ อย่างหมานกันเนาะ ขับรถก็ประมาณ 30 นาทีก็ถึงนะครับ
เวลาเราไปต่างจังหวัดนี่ใกล้กว่าไปจังหวัด
โอ้ ของเจ้าของ ย จังหวัดเจ้าของมาไกลจนว่า <laughs> เมื่อก่อนก็ยิ่งจังหวัดนครพนมนะพี่ไทยเอ้ย อยู่นี่เนาะ
ขึ้นต่อนครพนมเลยเนาะ
เออ แต่เก่าขึ้นจังหวัดนครพนมนะครับ อำเภอนาแกนะ
เออ อำเภอนาแก
ครับ
อันตั้งแต่มุกดาหารเป็นอันขึ้นต่อนครเนาะ
ครับ ขึ้นกับนครพนม จังหวัดนครพนมครับ
ต้องไปนาแกแล้วแต่เก่า
เออ ขึ้นอำเภอนาแกนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ย้ายเป็นเขตปกครองของอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะครับ ตอนนี้นะครับ
มันภูเขานำเนาะ มันคดโค้งง่ายเนาะ
ครับ มันทางมันโค้งเนาะพี่ไทย มันโค้งเนาะ
โค้ง
โอ้ แม่นความรอยโค้งเนาะ เพื่อนละฮอดเนาะ
แม่นแท้ละ
เห็นบ่ สะบ่ชินทางนะ เลยโค้ง คือตูมตามไม่ชินทางนะครับ บ่เว้าได้ ชุมผมไปตลอด โค้งหน่อยหนึ่งแวบหันแวบนี่เนาะ
เออ แม่นเลย มันเสียศูนย์คราวเดียวมันก็ไปรู้นะ
เออ
ให้ระมัดระวัง เพิ่มความระมัดระวัง ยิ่งฝนตกถนนลื่น โอ้ ครับ มันไกลไปเลยนะ
ดอกยางบ่ดีแฮงเต็กเนาะ
ยางบ่ดีหัวไถ
<laughs> สอดเข้าปะเลาเลยเนาะ
แล้ว
พี่ไทยกลับมาแล้วก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ ทำงานต่อนะครับ พี่ไทยนะครับ ล้างรถให้ลุงนะครับ คันนี้นะครับ พี่ไทยก็เอารถคันนี้ไปนะครับ วันนี้นะครับ รถคันเก่าของลุงนะครับ
พอดีทางคุณลุงเพิ่นบาดย่านพี่น้องเฮายูทูบเบอร์เฮาไปบ่ทันน่ะนะ
ครับ
คือสำหรับผู้ที่บ่มีรถนะ
ครับ
ก็สามารถที่จะไปรถคุณลุงได้ ครับ ก็เลยเอารถคันนี้ไป
ครับ
พาพี่น้องยูทูบเบอร์หั่นละไป
บางคนก็มีมอเตอร์ไซค์เนาะ
ครับ
บางคนก็ไม่มีอะไรเนาะ
เออ เพราะว่ามันไกลแล้ว
มันไกลเนาะ 100 โลกว่าโลพุ้นเนาะ
ก็เลยประมาณนั้นละ
ครับ
แต่พอไปมาผัดฝนตกเนี่ย ผัดกลับมาผัดโอ้ย อยากล้างรถให้คุณลุงซะดอก เออ
ครับ
อันนี้ใครเนี่ย
ลุงพันธุ์นะครับ ดูแลรถให้ลุงนะครับ ลุงพันธุ์ก็ได้เอารถนะครับ ไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ วันนี้นะครับ กลับมาก็ทำความสะอาดนะครับ มันฝนตกนะครับ มันก็เลอะเทอะนิดหน่อยนะครับ เลอะเทอะนะครับ ฝนตกนะครับ ลุงพันธุ์มาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ มาล้างรถล้างอะไรนะครับ ลุงพันธุ์นะครับ นี่นะครับ มาดูนะครับ พี่ไทบ้านนอกทำอะไรนะครับ โอ้ กำลังเช็ดครับ นี่นะครับ
โอ้ เครื่องยนต์มันก็พอแล้วไอ้
แบตเตอรี่นะครับ โอ้ ขี้เกลือขึ้นแล้วเนาะพี่ไทยเนาะ
ครับ
เราก็ได้เปลี่ยนได้นี่เนาะ FB นะครับ 135 แอมป์นะครับ
ครับ
นี่นะครับ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องช่างตั้มกกอกด้วยนะครับ